โก๋อุ้มธีราทรครับโคตรคนโคตรโหดครับโอ้โหต้องบอกว่าธีราทรเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดของไทยในปีนี้เนี่ยผมคงพูดไม่ผิดไปนะเพราะผลงานสโมสรเนี่ยพาบุรีรัมย์ครับลุ้นทุกแชมป์ครับและในเกมแต่ละเกมเนี่ยถ้าทุกคนดูเนี่ยโก๋อุ้มครับเป็นคนที่คอยขับเคลื่อนเกมให้บุรีรัมย์เดินไปข้างหน้าคอยตัดจังหวะเกมรุกคอยดึงจังหวะเกมรับคอยสร้างสรรค์โอกาสให้ทีมต้องบอกว่าสุดจริงๆครับสถิติมากมายครับที่โก๋อุ้มทำได้แล้วก็การันตีนะครับว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของไทยตอนนี้อย่างไม่ต้องสงสัยครับถึงแม้อายุมากแต่เล่นโคตรดีรุ่นน้องควรเอาแบบอย่างครับและที่สำคัญครับโก๋อุ้มนะครับทุ่มเททุกนัด เต็มร้อยทุกวินาทีในสนามครับต้องสังเกตว่าโก๋อุ้มเลยคนที่วิ่งเยอะมากและดูสีหน้าแววตา passion โก๋อุ้มมันบอกพวกเราทุกคนว่าเขาเอาจริงเอาจังครับและทุกนัดที่เขาลงเขาต้องการชนะครับและเพื่อนร่วมทีมต้องมี passion แบบเดียวเขาคือหิวกระหายชัยชนะเพื่อคว้าแชมป์ในตามที่ทีมต้องการครับและนี่คือโก๋อุ้มยอดคนโคตรโหดแห่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ